ดูด่วนไทยลีกบุรีรัมย์เล่นใหญ่บอลไทยต้องสะเทือนเอเชียให้สุด พร้อมจับตา บีจีจะดึงโจนาธานร่วมทัพสารัช comeback เลกสองเจอกัน เกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลย ของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้มาพูดถึงข่าวที่น่าสนใจในวันนี้กันหน่อยนะครับ เป็นเรื่องราวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ผมอัดคลิปก่อนที่ผลการแข่งขันนัดเจอมารินอสจะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงยังไง แต่ล่าสุดมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ เป็นทางฝั่งของเนวินชิดชอบนะครับ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ เขาออกมาเปิดใจถึงเป้าหมายของบุรีรัมย์ในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกหนนี้นะครับ ต้องบอกว่าใน สาม เกมแรกก่อนเจอกับมารินอสเนี่ยผลงานของบุรีรัมย์ดีนะครับ ยังไม่แพ้ใครเลยนะ ย้ำอีกครั้งก่อนเกมเจอมารินอสเก็บแต้มโอกาสผ่านเข้าสู่รอบต่อไปค่อนข้างสูง แต่หลายคนก็อยากจะรู้นะครับว่าแล้วบุรีรัมย์กับเป้าหมายในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกเนี่ยเขาต้องการไปถึงไหน เรื่องแรกนะครับ ลุงเนวินเนี่ยบอกว่าก่อนอื่นจากโปรแกรมที่เหลือเนี่ยบุรีรัมย์ขออีก ห้า แต้มจาก ห้า เกมที่เหลือ เราจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อันเนี้ยเป็นสิ่งที่จะทำให้ได้ นอกจากนี้เขาบอกว่าบุรีรัมย์กับเป้าหมายในฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทหนนี้ต้องการเป็นหน้าเป็นตาให้กับฟุตบอลไทยลีก ก็พูดง่ายๆว่าต้องการไปให้ได้ไกลที่สุดใน เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกอีลิทจะสู้นะฮะตัวแทนจากไทยลีกสู้เพื่อศักดิ์ศรีไทยลีกนะครับ จากนั้นเนี่ยเขาบอกว่าบุรีรัมย์จะพยายามต่อสู้ทีมจาก เจ ลีกและ เค ลีกให้ได้ดีที่สุด และที่สำคัญเขาจะทำให้เอเชียได้รู้ว่าบุรีรัมย์จะสร้างมาตรฐานใหม่ของฟุตบอลไทยลีกให้เป็นที่ปรากฏ และทำให้วงการฟุตบอลเอเชียทุกทีมใน เอ ซี แอล Elite ไม่มองข้ามไทยลีกอีกต่อไป บุรีรัมย์ไทยแลนด์จะทำให้ เอ เอฟ ซี ต้องเพิ่มทีมไทยลีกเข้ามาอยู่ในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League Elite มากกว่า หนึ่ง ทีม ซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เขาบอกว่าจะสู้อย่างเต็มที่บุรีรัมย์ไทยแลนด์สู้สุดหัวใจ คือพูดง่ายๆเป้าหมายชัดเจนคือผ่านเข้าสู่รอบต่อไป และจะสู้กับ เจ ลีก เค ลีกให้ดีที่สุด รวมไปถึงเขาจะทำคะแนน เพื่อทำให้ฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในฤดูกาลต่อๆไป มีทีมจากไทยลีกเล่นมากกว่าหนึ่งทีมให้ได้ อาจจะเป็น สองถึงสาม ทีม เหมือนที่ทีมจากญี่ปุ่น ทีมจากเกาหลีใต้ นี่คือเป้าหมายของบุรีรัมย์นะครับ ที่ทางฝั่งของลุงเนวินชิดชอบออกมาเปิดเผย คุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไง คิดว่าบุรีรัมย์จะทำได้หรือเปล่า ลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นงานที่ท้าทายสำหรับบุรีรัมย์สำหรับสำหรับการไปสู้กับระดับเอเชีย ถ้าทำได้นะ ก็อย่างที่บอกว่าเป็นชื่อเสียงให้กับฟุตบอลไทยลีกนะครับ แต่ก็ไม่ง่ายนะ เพราะว่าทีมใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite ทุกทีมเนี่ยเขามีความแข็งแกร่ง แต่บุรีรัมย์ก็ต้องยอมแล้วว่าพวกเขาก็มีตัวต่างชาติที่แข็งแกร่งสุดๆ แล้วก็มีนักเตะไทยที่เป็นระดับทีมชาติ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูกันว่าบุรีรัมย์ในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite ในปีนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน ซึ่งผมก็อยากเห็นในอนาคตนะครับว่ามีทีมจากไทยลีกไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League Elite มากกว่า หนึ่ง ทีม สอง ทีมหรือ สาม ทีม ถ้าทำได้เนี่ยมันจะชี้ชัดว่าฟุตบอลไทยลีกเราแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ยิ่งได้ไประดับเอเชียแบบนี้บ่อยๆเนี่ย บอกเลยว่า มีแต่เรื่องดีๆ นอกจากบุรีรัมย์จะแข่ง เอ เอฟ ซี Champions League Elite ใน วันนี้แล้วนะครับ ทีมอื่นๆก็อย่าลืมส่งกำลังใจให้กับบรรดาสโมสรไทยลีกด้วยนะ ก็มีการท่าเรือนะครับที่เจอกับเจ้อเจียง แล้วก็มีทูแบงคอกที่จะลงสนามนะครับ แบงคอกในฟอร์มดี แล้วก็เมืองทองเนี่ยไปเยือนเซบูก็ส่งกำลังใจหวังว่าในสัปดาห์นี้ทีมจากไทยลีกจะโชว์ผลงานได้ดีในฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ทั้ง Elite แล้วก็ เอ เอฟ ซี Champions League ทู ทุกทีมแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ จากนั้นขยับไปดูข่าวสารน่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ บี จี ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมที่มีข่าวเรื่องของการขยับการเสริมทัพมาเยอะมากๆนะครับ เรื่องของโค้ชเนี่ยเดี๋ยวรอเลย เชื่อว่าน่าจะมาในช่วงเลกที่สองทีเดียว เดี๋ยวโค้ชง้วนจะทำทีมจนจบเลกแรก ซึ่งเท่าที่ผมไปทราบข้อมูลมาเป้าหมายอันดับหนึ่งของ บี จี ตอนนี้คือโค้ชต่างชาตินะครับ จะ import เข้ามาใหม่แล้วก็แนวทางของโค้ชก็ต้องคุยกับบอร์ดบริหารของทีมให้ได้ ส่วนของโค้ชอ้นที่ก็มีข่าวผมว่าก็ยังยากอยู่ เพราะตอนนี้เป้าหมาย บี จี คือโค้ชต่างชาติที่อยากได้มาทำทีมนะครับ ส่วนเรื่องของการดึงนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมเนี่ย ตอนนี้ก็มีรายงานว่า บี จี เล็กที่สองน่าจะได้พี่ตังสารัชอยู่เย็นกลับคืนสู่ทีมนะครับ หลังจากไปเล่นใน เจ ทู กับเรโนฟายามังกุจิ ซึ่งทีมก็อยากได้อยู่ต่อแต่ สารัชอยู่เย็นก็ต้องการลงสนามและอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งทางฝั่งของเรโนฟาก็ไม่สามารถการันตีตำแหน่งในทีมได้ พี่ตังก็น่าจะกลับมาอยู่ในไทยลีกกับ บี จี นะครับ แต่ก็ถือว่าได้ไปชนะใจตัวเองนะ ได้ไปเห็นอะไรใหม่ๆ ผมอยากเห็นพี่ตังสารัชอยู่เย็นในเวอร์ชั่นเจลีกและได้ลงสนามกับทีมชาติหรือเล่นในไทยลีกเนี่ยดูซิว่าเขาจะแข็งแกร่งมากขึ้นแค่ไหน น่าจะช่วย บี จี ได้ดีขึ้น ส่วนนักเตะที่ตอนนี้มีข่าวว่าเป็นตัวเต็งที่ บี จี จะได้ตัวมาร่วมทัพคือโจนาธานเข็มดีนะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาเนี่ยก็โพสต์ภาพ โจนาธานเข็มดีพร้อมอวยพรขอให้โชคดี คนก็ไปลือว่าโจนาธานน่าจะย้ายทีมแน่นอน แล้วก็มีทีมเดียวที่จะดึงโจนาธานได้ ก็คือ บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะ บี จี ตอนนี้ผมว่ากองหลังก็ไม่นิ่งนะ คือมีเยอะก็จริงแต่จะใช้งานได้เนี่ยมันมีไม่กี่คน ซึ่งถ้าสมมุติว่า บี จี ได้โจนาธานเข็มดีมาเนี่ย น่าจะทำให้กองหลังปึกในระบบหลังสามของเขาหลังสามของเขานะ โจนาธานชินภัทรแล้วก็มีตัวต่างชาติอีกสักคน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ได้รับรายงานว่าทุกอย่างยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ คือ บี จี อ่ะสนใจจริงอยากได้จริง แต่เรื่องของรายละเอียดสัญญาส่วนตัว หรือรายละเอียดกับราชบุรีเนี่ยมันยังไม่จบลง ก็รอดูแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยว บี จี ถ้าเกิดเขาตั้งมั่นอยากได้โจนาธานจริงๆเนี่ยคงจะปิดดีลได้ในเร็วๆนี้ แต่ก็รอติดตามนะครับ สุดท้ายแล้วข่าวเรื่องของการย้ายทีมเนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์ก็ต้องให้นักเตะชูเสื้อ แต่ที่แน่ผมบอกเลยว่าในช่วงเลกที่สองเนี่ย บี จี จะเป็นทีมที่มีการขยับ ตลาด เยอะมากๆ จะดึงนักเตะใหม่เข้ามาและแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยฮือฮาเป็นระดับดีกรีทีมชาติไทยทั้งนั้นเลยนะครับ ก็รอดูแล้วกัน แฟน บี จี ก็รอลุ้นแล้วกันนะ เลขสองจะได้ใครมาบ้าง แต่ได้แน่ๆ เพราะ บี จี ตอนนี้แทบจะเป็นทีมเดียวที่ สามารถทุ่มดึงนักเตะมาได้ ทีมอื่นเขาไม่ค่อยมีแล้ว เออ อ่ะ ก็ไทยลีกจะคึกคักนะต้อง บี จี นะครับ อ่ะ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ใน YouTube ของต้องซุยนะครับ รวมไปถึงแนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น สิบห้า บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ